ผมแบบไอ้นี่คาบ้านอะคา
สวัสดีแบงค์สวัสดีครับ
คาบ้านวาเลนอะ
ไปแล้วดิ นี่ไงเขาเรียกว่าของจริง เนมากูเนี่ยยี่สิบสองยูเนี่ยมันของแท้นะ บอกให้นะ มันของแท้แท้หวานะของจริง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 จริง พอสาวหลับอ้อนนึกถึงพี่ๆอืมนั่นแหละ จะหาสืบพันธุ์ไง ดูมันก็ถึงฤดูแล้วล่ะ
หาซื้อพันอะไรยี่ผมเพิ่งลง stream เมื่อกี้
วันมันมีงูหารูลงโพสต์อยู่นะ
รออะไรอะ
แกโพสต์ด้วยเหรอเดี๋ยวนี้ออน
เออโพสเลย
ไปเลยใช่ไหม
หาพวกแนวละแวกใกล้บ้านอ่ะจะได้ไม่ต้องเดินทางไกลฉลาดด้วยไอ้เหี้ยเนี่ย
รอ
นั่น
รออะไรอะ
ได้เอาเงินไปทำอย่างอื่น
นั่นไง
เอาเงินไปซื้อค่าค่ายด้วย พี่ตี
อืม
วันไปวันก่อนผมไปนี่มา ผมไปย้ำอาวุธคนมาพี่
ไปยับอาวุธเลยเหรอ
เออ ในเกมไม่ถึงในเกม
ไปใหญ่อีกแล้วเดี๋ยวนะ
คาบ้านอะ
โอ้โห
ผมแบบ ผมแบบไอ้นี่คาบ้านอะคา
สวัสดีแบงค์สวัสดีครับ
คาบ้านวาเลนอะ
อืม
พี่ตี ไปใหญ่เลยผมจัด story แบบไปใหญ่อะคาบ้านวาเลนเลย
ใช่เหรอ
โอ้โห
รออะไรพี่ story ใหญ่
คือผมเห็นนายกประกาศอะเอาง่าย
กูอาจจะเอาต้องเอาร้อยกลับคืนมาแล้วว่ะเป๊ป
ๆพี่เกิดอะไรขึ้นพี่ชาย
มันดูไม่เฟี้ยวอ่ะ มันไม่บวกแปดอ่ะมันไม่หล่อ
จากไปพี่รังไม่ได้ และแม่ไอดอนโนไว้
ไอ้เหี้ยนี่ มึงไปฟังเพลงนี้มาเหรอไอ้จี
<laughs>
ไปฟังเพลงนี้มาเหรอสัตว์
ต้องแกล้งเป็นชายชาตร
รออะไร
ี
มันเวอร์แบงค์ฟีฟ่าไอ้เหี้ย
ใจผู้คนจงไม่จงแบบนั้น
มันเวอร์จัด มันเวอร์เด เติมไปเป็นล้านแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
พี่ดีๆนะพี่ตีเอาให้มันแน่
ต้องกลับมาละเกียร์เยอรมัน
ผมร้องได้นะครับน้ำลายน้ำลายซีรีส์ฟูเหรอ ใช่ครับงั้นจัดมา
น้ำลายซีรีส์ฟูลมันร้องไงนะ
บาบาบาซ่อนเสียใจ
สรุปว่าฉันนั้นดูไม่ดีนะ
ไม่เหมือนใต้หมอน ยามนอนแล้วน้องแนบน้อง
เฮ้ยแบงค์ไม่เล่นไอ้นี่เหรอวะ
ฟังเสียงหัวใจพี่สิ
ไม่เล่นฟาร์มเบอร์เหรอวะแปลกว่ะ ปกติมันจะเล่นนะแบงค์อ่ะปกติจะเล่นนะฟาร์มเบอร์ไม่เล่นอ่ะแปลกเลยเอาจริงๆอ่ะโคตร
แต่หากยืนยัน
พี่ตี
แปลกเลย
พี่ตีไม่อ่านโปรผมเลย
พ่อมึงอ่ะไอ้สัตว์
โอ้ต้องเล่นแล้วน้องจริงๆเราเคยลุยโจรสลัดด้วยกันอะไม่เล่นเนี่ยแปลก
กูขอละ กูขอเถอะ
ใช่ไหมล่ะ ถือว่าพี่ขอใช่ไหมพี่เต๋
ถือว่าพี่ขอ
เพลงอะไรเพราะสุดที่มึงไปฟังมาไอ้เต๋
เนี่ยพี่เป๊ปผมโป๊กหาเขาไปเนี่ย
หืม เพลงนี้เพราะเพลงเจ็บที่ต้องรู้
เฮ้ยอย่า
ว่าเธอ
ใช่เหรอ
บอกนะว่า
นั้นต้องป่วยเจ็บที่ต้อง
อย่าบอก
ยอมรับคำว่าเสียใจ
เออเจอจัดอะไอ้เหี้ย
เจ็บที่ต้องรู
โอ้ยเมื่อยว่ะเหี้ยปวดหลังจัดเลยอะ
้ ว่าเขาคือคนใหม
อ๋อ เออก็จริงเกมวนเกมวน
่ เจ็บที่วันนี้ เธอรักเขาหมดหัวใจ
โอ้โหเจ็บขนาดนี้ไปหาหมอไหม
ยินดีด้วยน้องได้ลูกสาวอีกคนหนึ่งใช่ปะยินดีด้วยนะ
เจ็บร้องเจ็บร้องเอ่งอ่ะ
ยินดีด้วยยินดีด้วย
พี่เป๊ปเป๊ปอะ
คนที่สอง น่าจะไปทำหมันแล้วมั้งดูทรง
แต่วันเวลาจะพาสองเราให้มาเจอกัน
ดูดิ ผมบอกแล้ว
แต่เวลาได้พาเธอไปจากฉัน
เป็นไงอะ เจ็บไหมอะ
เวลาทำลายทุกสิ่ง
เจ็บขนาดนี้หา
เอาแล้วดูดู
ทำลายทุก
หมอเหอะดีกว่า
เป๊ปเป๊ปเป๊ป
อย่าง
ไอ้เหี้ย
เป๊ปเงียบนั่นไงกูว่าเลย
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
กูบอกแล้วเจ็บร้องเอ่งอะ
เฮ้ยแต่ไอ้เหี้ยคือใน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 เวทีเขาแบบเหมือนแบบแก่นะกล้องทำเขาแก่ไอ้เหี้ยเป็นตัวจริงแม่งหน้าอย่างเนียนไหนสัตว์
หมายถึง
ใคร
เหมือนตูด
วันนี้ที่ไป
นะเป๊ป
เด็กเลยอะ
ดูมาเหรอ
ใครนะ
หน้าเนี่ยมันตูดเด็กพี่แอร์
อุ้ย
สวย
เหี้ย
เขาชื่ออะไรพี่แอร์ปะ
พี่แอร์เดอะมูฟ
พี่แอร์เดอะมูฟ
อ๋อพี่แอร์ที่ถ่ายรูปอะนะ
ใช่ที่เราไปถ่ายรูป
ไอ้เหี้ยหล่อสัตว์เลยนะ
เราไปถ่ายรูป โอ้โหยเขาสักคิ้วอะพี่ หล่อสัตว์อะ
สักเหมือนไอ้นี่ปะเอ้ยกูอยากรู้ว่าคนที่ชื่อสงกรานต์อะจำได้ปะไอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้เนี่ยที่ร้องเพลงยักษ์ยักษ์อะที่ดังใน
อ่า อ่าอ่าเก่งทัชยะ
The Voice อะ เออเก่งอะเขาทำฟันจริงเหรอวะเขาทำฟันใช่ปะ
อ่า ฟันเป็นเขี้ยว
ไอ้เหี้ยโคตรแบบ เวลายิ้มทีไรหรือว่าไอ้เหี้ยอะไรกู
เท่อะเป๊ป
อ่า
แบบไม่มองหน้านะไอ้เหี้ยกูมองฟันเขาอย่างเดียวอะ
เอ้ยออนเมื่อกี้เสียงอะไรออน
อ่า
แดคูล่ามั้งเนี่ยแดคูล่า
เอ้ย
เขาทำเป็นอะไรเป็นยักษ์ก่อนหรือว่า
พันคำ
เอ้ยเตรียมกระเทียมให้หน่อยดิ
อะไรอะ
ใช่เขาร้องเพลงมาทำมาเพื่อเพลงนะยังไง
เว้ย
เธอก็ไม่รักยังไง
เอาเหรียญเอาเหรียญมาเอาเหรียญมา
เธอก็ไม่สน
เอาเหรียญมา
และมัน
กระสุนเงินเท่านั้นที่จะห้ามได้
ไม่มีเหตุผล พอทำอะไรฉันก็ผิด
เป๊ปเป๊ปกางเขนกางเขนด้วย
<laughs> โอ
กูยอม
ต้องรีบ
เค
มาไล่กูยอมมาไล่ด่วนเลย
ต้องรีบเตรียมเลยนะอันเนี้ย
ต้องเอามาไล่ด่วนเลย
เออไม่ชอบดูอะ TikTok ไอ้เป๊ปอย่าไปดูนะครับเสียเวลา
อืม
ไอ้เป๊ป
TikTok อะไรวะ
ไอ้เป๊ป
ต่อ
ไม่พี่ไม่ชอบดู TikTok อ่ะมันเสียเวลา
ทำไมครับพี่เต๋
ไอ้
ไม่รู้
อะไรอะ
ไม่ใช่ไอ้เป๊ป
ไม่รู้ตับนี้ไม่รู้กูก็ไม่รู้ตับนี้
ไอ้เหี้ยเป๊ปแม่งข่วยมึงไม่ได้ดูหรอไอ้สัตว์
พี่ผมก็ไม่ได้ดู
ดูไม่ ส่งไม่ทันเหรอ
ข่วย ไอ้เหี้ย
ไอออนอะไอออนรู้ไหมตับเนี่ยออน
เออวันรู้ป่ะ
เจ็บเหรอ ปิดไมค์หนีพี่ตีดูไอออนอะ
อะไร
อ่ะ
เมื่อกี้ผม
พี่ไม่ค่อยพี่ไม่ค่อยชอบไอ้นี่ว่ะ
ไม่ค่อยชอบร้องเพลง
ไม่ค่อยชอบร้องเพลงที่อย่าไปไม่ไม่ไม่ถึงว่าไม่ชอบไม่ชอบดู TikTok เลยมันเสียเวลาชีวิตครับอย่าไปดูนะ
น้ำลาย
น้ำลายน้ำลายบลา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 ซ่อนเจใจที่เหลือใต้หมอน
มันมีมันมีคำคมหนึ่งนะเว้ยคนรวยเขาไม่ดูซีรีส์กันหรอกเว้ยเขาบอกอ่ะ
ไอ้เหี้ยแป๊บมึงต้องส่งเยอะๆดิควายไอ้ชิบหายส่งมาทำเหี้ยอยู่เพลงเดียว
เอาให้เอาให้ออนดีกว่าพี่ตี
กูก็ไม่รู้เหมือนกันกูว่าลืม
ไอ้เหี้ย
เพลงเหี้ยอะไรมันกำลังเทรนอะ TikTok ตอนนี้
เออกูกำลังเมื่อกี้ที่กูที่ผม stun อยู่เดี๋ยวผมกำลังนั่งนึกอยู่เนี่ย เพลงเหี้ยอะไรที่มันเห็นว่าตอนนี้
ไม่ต้องไปเทรนก็ได้เพลงอะไรที่มันดังๆเคยดังใน TikTok อ่ะ
ลูกนี้ได้แคนาดี้ทำประตูได้อย่างสวยงาม
อย่างกาวโวยน้ำลาย
ลูกยิงนี้
เตะเตะเตะเดี๋ยวนี้เมียให้ดู TikTok ได้แล้วเหรอแบบว่า
ไม่ได้ดูเราก็หลับตาดู
ใช่ เห็น
เราก็หลับตา
กูเห็นกูเห็นหน้ามึงแบบว่า
ไอ้พวกอ่ะมนุษย์มันชอบแท็กพวกขี้อะไรมาก็ไม่รู้
แล้วก็เปิด
แล้วพี่
ทำให้คนที่ธรรมะธรรมโมอย่างน้องเนี่ยก็ต้องไปเปิดดูหรืออะไร
ไม่พี่ติแล้วแล้วพี่ยิ้มทำไมอ่ะตอน
ใจก็ไม่อยากไปเปิดดูหรอกแต่ก็คือกลัวเสียน้ำใจเขา
ไม่พี่ยิ้มไหมเอา
ไม่ยิ้มไม่ได้ยิ้มตลกอะไรมุกอะไร
มึงดูทีหูแดงอ่ะไอ้เหี้ย
ไม่มีไม่เห็นหูหูแดงใส่หูฟัง
คาวานี่
ถ้าถอดออกมาได้หูแดงกันหน้าแดงก่ำอ่ะเวลามึงดูดีอ่ะ
เป็นคน
ดูไปยิ้มไปเขา
มีลุ้น
ดูไปยิ้มไปอ่ะ
ทำได้ดีกว่า
เนี่ย
รอยส์
แต่ถ้าให้พูดผู้ชายอะกับผู้หญิงมันของคู่กัน มันต้องได้ดูอยู่แล้วมันไม่มีทางมาแบบผู้ชายจะไม่ดูอะไรเลยมันไม่ได้
มันหา
เพราะผู้หญิงมันคือเพศตรงข้ามมันเป็นมันมีมันมี
เลยเนี่ย
มันมีการดึงดูดซึ่งกันและกันอยู่แล้วแต่คือเราดูละสมมุติว่าไม่ได้อ้างว่าไอ้ดูมันดูเฉยๆเราไม่ไปดูแล้วไปมีปฏิสัมพันธ์อะไรกับเขาเมื่อไหร่
หากพวกเขา
ไปดูแล้วไปกดหัวใจไปดูแล้วไปคอมเมนต์อะไรทั้งเมื่อไหร่ทำไม
แล้วเรื่องจริงไหมตอนนี้พี่ดูเสร็จแล้วไอ้น่ะพี่บอกให้แชทมันส่งมาอีกแบบ
ไม่มี
<laughs>
เป็นยาว
ใช่เหรอ
บอกว่ารู้มือน้องรู้มือแบบน่ะน้องรู้มือ
เกือบเสียหลักแต่ก็ส่งตัวได้ เขาได้ลูกฟรีคิก
สวัสดีครับแบงค์ฝันดีน้องฝันดีครับ
ดีน้องชาย
ฝันดีน้องชายใครน้องมึงแบงค์เหรอ
เด็กแถวบ้าน
เอาเด็กเดี๋ยวว่า
ใช่ เด็กมานี่เนี่ยเด็กมานี่ ตอนเศษใจที่เหลือใต้หมอน
เฮีย พอจัด
นานแนบนอน
พอจัด พอจัด
เยี่ยมมาก
แล้วถ้ากูกดเบอร์โทรศัพท์แล้วยิงไปอ่ะ ยังคนโทรหาคนไม่จริงใจอ่ะ
ไอติมึงโทรหาหนึ่งเก้าหนึ่งแล้วบอกไฟไหม้ที่หัวหัวไม่ขีดเลย
ไปเวนี้ได้ไง
เอาวะจ้างจ้างจ้างพันหนึ่งเก้าวะ
บอลให้กับเพื่อน
นี่ก็ไม่อยากเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไร
เด็กเหี้ย
อะไรอะสวะสวะสังคม
ตอนนี้กูรู้สึกว่าเวลากูเจอคนเลวอ่ะกูจะ ขนลุกอ่ะไม่กูจะขนลุกที่คอ
อย่าบอก spider sense
ไม่รู้เป็นที่อะไรไม่รู้อ่ะพอเจอคนเลวอ่ะ
ล่าสุดตอนไหน
แบบขนลุกเลยอ่ะ
เหมือนกัน
แล้วตอนนี้
แล้วกูแล้วแล้วกู
ไม่เริ่มไอ้ดูนิ้วตัวเองนี่มันมีไอ้นี่ยัง
แล้วกูต้องฆ่าด้วยนะเว้ยกูต้องฆ่าคนเลวด้วยนะเว้ย
ครับ
ว่าแล้วเมื่อสักเรื่องนึงอ่ะ
ชัดเลยไซ
มีสักเรื่องนึง
เวนอมไซอิ๋วไซอิ๋วลิงกัดนะพี่
ไอ้เหี้ยไซอิ๋วต้องฆ่าคนเลว ไอ้เหี้ยเป็นลิง
ยิงได้เฉียบขาด รอยส์
แต่ใจพูดตรงๆว่าไม่ใช่คนแบบนั้นให้เธอไม่ก็ตรงแต่มากองต่างฉัน ต่าง
ที่รู้ความ
แต่มาตรงต่างกัน บอกแล้วกูมาสี่ทุ่ม
โอ้
ซ้อมมาทีมชาติน้องเอ้ย
เออนั่นน่ะ ลายอีกสองอ่ะมึงเนี่ย
ใครอะใครลายสอง
ไม่รู้อ่ะ
อ้าวไอ้เหี้ยไม่รู้แล้วพูดหาเหี้ยอะไรอ่ะ
ไม่รู้
เฮียโบพี่ที่ผมได้ยินมา
ไม่มีไม่หมายถึงว่ามันมีคนลาด้วยพวกเนี้ย
ครับ
มี
มี
มีเฮียไอ้เฮียเซิร์กเนี่ยไม่มาหนึ่งเนี่ยไอ้เฮียเซิร์กเนี่ย
ไปไหนอ่ะพี่
ไม่รู้มันบอกว่ามันเหนื่อยมันจะพักอ่ะ
ฮะ
กูก็ไม่รู้อ่ะ
รั่วนะไอ้เซิร์กตอน
เราเป็นคนเป็นคนคุยไม่ใช่เหรอ
จะตีเนี่ยอยากตีตัว
ไม่มันบอกกูจริงๆมันซีเรียสมันซีเรียส
อ่ะพี่ตีนั่นนะไปขำอีกแล้วนะ
มันซีเรียสจริงมันซีเรียสจริง
จะได้เบคอนไง
ฮะ ไม่เข้าใจไหมเนี่ยพี่ตีเขาซีเรียสเนี่ย
นี่เดี๋ยวฉันไม่ได้เข้าใจเข้าใจพอสุดท้าย
เฮ้ยจักรยาน
ได้แค่
ก็มึงโทรมึงทักหาเซิร์กเลยมึงทักหาเซิร์กเลย
เซิร์กอ่ะพิมพ์ว่าอะไร
มาบอกมา ที เอส ดิมันตื่นยัง
น่าจะอยู่แต่มีเวลานะปกติ
ที เอฟ ที เหรอ
ไม่น่าพี่แต่เขาน่าจะอยู่
ว่ากูโอ้กูตกโอ้อะไรเนี่ย
สี่สิบนาทีที่แล้วอ่ะผมว่าไม่น่าอยู่
ก็โชว์ skill ที่ไม่ธรรมดานะครับแต่ฝั่งรับก็เสียท่าง่ายไปหน่อยเหมือนกัน
เปล่าวะ
ไม่ต้องบอกว่าทีละที่เธออยากกอดก่อนจะไป
รูนี่
ก่อนเธอจะลา ไม่ต้องมาบอกว่าลา
เบ็ด
ยังไง
เดี๋ยวมึงทักหาเซิร์กดิ
ผมแล้วพี่
รู้ไหมว่ามีน้ำตา
ทักไปแล้วเขาไม่ตอบ เรียบปุ่มขวาบนฟีฟ่าคืออะไร เห็นปะ
User disconnected from your channel.
หยุดดีมาก
ผมเคลียร์ไมออนไหนพี่ตี
ไม่มีใครครองบอล นี้ได้เปิด
คนระยำอะอย่าไปให้ค่ามัน
รอยส์
เมื่อไหร่กูจะได้กระเป๋าเนี่ยไอ้สัตว์ กระเป๋าไม้แบตเนี่ยโอ้โห
ทำไม
หาที่โดนใจไม่เจอเลย
Shopee ไง
ไม่ใช่ก็ได้หาอยู่
ฟิลิปลาม
คือมันไม่ค่อยออกลายมันชอบออกลายเลยไม่ไม่ค่อยสวยอ่ะแบบมันเป็นอะไรที่แบบ รั่ว
เขากำลังมองหากองเชียร์ แล้วผู้รักษาประตูก็เก็บได้ผู้เล่นต้อง
ดู subscribe นะครับ
ช่วยสะบัดขึ้น
ดู
เบบี้
แรกนี่คิดว่ามีโอกาสล้ำอยู่เหมือนกันนะครับแต่สุดท้ายก็อย่างที่ภาพช้าจะได้เห็นกันมันเป็นการล้ำจริงๆครับ คาวานี่
เออตีแบตไม่เกินเดือนไปขายชัวร์น้องไอ้น้องมึงฟังกูนะกูตีตั้งแต่ปีสองพันสิบเจ็ดไอ้สัตว์ แบบจริงจังนะไม่รวมก่อนหน้าที่แบบเล่นบ้างไม่เล่นบ้างนะ
ไม่เปลี่ยนเป็นเล่นเปตงเปตองบ้างวะ
เล่นไม่เป็นเปตองอะโยนไม่แม่นเลย
กูโยนอย่างแม่นอะ บอกให้เรา
เขาโดนเขาเล่นมันต้องโยนแก่นใช่ไหมเปตองกติกามันคืออะไรนะคือใคร
ใครใกล้แก่น
ที่สุดแล้วถ้าโดนแก่นน่ะได้แต้มไหม
ไม่ได้ไม่เกี่ยวมันต้องใกล้แก่นสมมติโดนแก่นแก่นไปไกลมันก็ต้องไปอยู่ตรงแก่นอ่ะ
อ๋อ คือเขาจะโยนแก่นแก่นกันก่อนไหมหรือว่าไง
ใช่โยนแก่นก่อน
อ่าแล้วก็โยนลูกให้ตามแก่น
แล้วก็
แล้วก็สามารถโยนแข่งให้โดน
ใช่
ไอ้ลูกคู่แข่งให้มันกระดานไกลออกจากแก่นได้ด้วย
ใช่แต่พี่จะโยนแก่นให้ไปไกลพี่จะโยนลูกแข่งแล้วแต่
และกี่เซตเล่นกันกี่เซต
กูกูเคยโยนแก่นอยู่ตรงหน้ากูอะ แต่ขว้างเขาขว้างกันแบบไอ้ดีใช้โยนมืออะไรนี่ใช่ไหมแต่กูขว้างเคลี้ยงอ่ะอยู่ตรงตีนอ่ะแก่นอ่ะ จริงสมัยกูเล่นอ่ะ เล่นกับเพื่อนอ่ะ
เตียสังคมสาวๆไม่มีครับโอ้มีแต่คนแก่แล้วในเชียงรายหาแบบ ไปละอ่อนไม่มีหรอก สี่สิบห้าสิบหมดแล้ว มีลูกมีเต้าหมดแล้ว โป้ง
พี่เวมาพี่
ว่าไงวะ
นอนครับนอน
ตัวไม่ครบอ่ะเวไม่มีเจ้าอ่ะ
โอ้ไม่ได้ใส่ครับ
มีตัวอะไรมาปล่อยไหมเว
คนอย่างเยอะไอ้เหี้ย
มีตัวอะไรมาปล่อยไหม ยูเว่อะ